อ๋อย ศุภชัย เธียรอนันต์ พระเอกสังข์ทองลูกเป็นสัตวแพทย์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานพระเอกละครพื้นบ้านจากจักรวงศ์ที่ใครหลายคนนั้นชื่นชอบและรู้จักกันอย่างดีนั่นก็คืออ๋อย ศุภชัย เธียรอนันต์ เป็นชาวนครราชสีมาเกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2500 มีทั้งหมด 6 คน โดยอ๋อยนั้นเป็นบุตรคนที่ 4 มีผลงานการแสดงมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสังทอง สุวรรณหงษ์ ศรียอดกุมาร และอื่นๆ โดยในปัจจุบันนั้นอ๋อยมีอายุ 64 ปีแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้เขาจะอายุเข้าเลข 6 แต่ยังคงสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมากๆ โดยหากใครได้ติดตามชีวิตของเขาผ่านทาง Facebook ส่วนตัวก็จะพบว่าเขานั้นมักจะได้อัปเดตชีวิตอยู่เสมอ ทั้งยังมักพูดคุยกับแฟนๆผ่านทาง Facebook อยู่บ่อยครั้งอีกด้วย ทางด้านชีวิตส่วนตัวของออยนั้นได้สมรสและมีทายาทเป็นบุตรสาวที่ตอนนี้โตแล้วและกำลังศึกษาอยู่ชั้นป.โทอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยและเก่งคนเป็นพ่อภูมิใจมากๆเลยค่ะ และสำหรับทางด้านชีวิตการบันเทิงของเขานั้น เมื่อเยาว์วัยย่อมมีความซนเป็นของธรรมดาเป็นของผู้ชายแต่น่ารัก โดยในสมัยนั้นคุณแม่ของเขาเปิดร้านขายของชำชื่อว่าร้านสีเจริญมาลี ออยได้เข้าเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญโคราช และเข้าร่วมเป็นยุวธิกสมาคมในเวลานั้น ซึ่งอ๋อยอายุประมาณ 13 ขวบในช่วงระยะเวลาปิดเทอมทางยุวธิกสมาคมนั้นได้จัดให้นักเรียนได้บวชสามเณร1 เดือนในช่วงระยะปิดเทอมอ๋อยได้บวชกับเขาด้วยซึ่งเป็นช่วงที่ระยะเดียวกันกับที่คุณพ่อได้จากไป ซึ่งอ๋อยเสียใจกับการจากไปในครั้งนั้นมากเลยทีเดียวสำหรับชีวิตด้านวงการบันเทิงเมื่อเขาเติบโตขึ้นและเรียนจบปวส.เขาได้ถูกชักชวนเข้าวงการโดยหรั่งไพรัตน์ สังวริบุตรโดยหรั่งเห็นอ๋อยมีบุคลิกนำส่งเสริม จึงให้ทดสอบแสดงเป็นเรื่องแรกในเรื่องวงเวียนกรรมจึงเป็นจุดเริ่มต้นของอ๋อยซึ่งกลายมาอยู่ในวงการบันเทิงของเขานั่นเองค่ะ